มีท่านผู้ถือหุ้นหรือผู้เข้าร่วมประชุมท่านใดมีคำถามหรือแสดงความคิดเห็นหรือไม่ครับในวาระนี้ ไม่มีนะฮะ เชิญนะเชิญ
ขอบคุณครับท่านประธานผมสารัตน์โชคแจ่มใสผู้ถือหุ้นรายย่อยนะครับ เอ่อจะรบกวนถามนิดเดียวครับ เนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยมันย่างเข้าหน้าร้อนแล้วนะฮะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่ร้อนเลยนะฮะบางวันก็ฝนตกจะรบกวนถามท่านคณะกรรมการว่าไม่ทราบว่าผลประกอบการของปีนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงฮะพอคาดการณ์ได้ไหมครับขอบคุณมาก
เชิญคุณสุชาย
จะต้องรอวาระอื่นดีกว่านะครับตอนจบนะครับให้อยู่ในในอันนี้ก่อนนะครับ
ตกลงไหมครับเราวาระวาระที่สุดท้ายนะ เอาวาระสี่เลยนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวขอชี้แจงลงมตินิดนึงนะคะท่านประธานในวาระนี้เป็นการรายงานผลการดำเนินงานของบริษัทในรอบปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามให้ที่ให้ที่ประชุมผู้ถือหุ้นรับทราบจึงไม่มีการลงคะแนนเสียงในวาระนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะวาระสี่
ไอ้มติของวาระที่แล้วได้ยัง ยังฮะ
ยัง
ยังนะ งั้นไปวาระสี่เลยพิจารณาอนุมัติงบดุลและงบกำไรขาดทุนรอบปีสิ้นสุดณวันที่สามสิบเอ็ดธันวา งบดุลและงบกำไรขาดทุนสำหรับปีบัญชีสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดธันวา สองห้าห้าสามตามที่แสดงไว้ในรายงานประจำปีตามสิ่งที่ส่งมาด้วยได้ผ่านการตรวจสอบโดยผู้สอบบัญชีรับอนุญาตจากบริษัท เค พี เอ็ม จี ภูมิชัยสอบบัญชีจำกัดและพิจารณาโดยคณะกรรมการตรวจสอบและอนุมัติโดยคณะกรรมการแล้วคณะกรรมการจึงขอเสนอต่อที่ประชุมผู้ถือหุ้นพิจารณาอนุมัติงบดุลและงบกำไรขาดทุนรอบปีสิ้นสุดในวันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคมสองห้าห้าสามนะขอขอเรียนเชิญคุณดรุณียินดีผลเจริญซึ่งรักษาการผู้อำนวยการฝ่ายการเงินชี้แจงด้วยครับ
ค่ะ ขอบพระคุณท่านประธานนะคะแล้วก็สวัสดีท่านผู้ถือหุ้นนะคะ มาในวาระสี่ที่เกี่ยวข้องกับงบดุลและงบกำไรขาดทุนปีสองห้าห้าสามนะคะเริ่มต้นในส่วนของงบกำไรขาดทุนนะคะรายได้รวมเรา ปิดปีอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน กว่าล้านนะคะก็เราข้ามจาก หมื่นกว่าล้านเป็น สองหมื่น ล้านในปีนี้นะคะมีรายได้รวมเพิ่มขึ้น สองพันสองร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้นในอัตรา สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนค่าใช้จ่ายรวมเนี่ยเพิ่มขึ้น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เอ่อ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทคิดเป็น สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวเปอร์เซ็นต์การเติบโตของค่าใช้จ่ายเนี่ยน้อยกว่าการเติบโตของรายได้ ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารเนี่ยเราเติบโตอยู่แค่ สี่จุดหก เปอร์เซ็นต์ ด้วย ปัจจัยลบที่เกิดขึ้นในระหว่างปีก็จะมีค่าใช้จ่ายพนักงานที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่ปรับเพิ่มขึ้นแต่เนื่องจากว่าเรามีมาตรการดำเนินเรื่องของการควบคุมค่าใช้จ่ายแล้วก็ แล้วก็เรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยทำให้เราควบคุมค่าใช้จ่ายในอัตราที่อยู่ที่เติบโต สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะทำให้จบปีกำไรสุทธิอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบแปด ล้านบาทนะคะโตขึ้น หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาทนะคะ มาในส่วนของงบดุล ในสไลด์หน้าถัดไปนะคะ สาระสำคัญที่เพิ่มขึ้นในงบดุลในระหว่างปีที่เกิดขึ้นก็คือเรามีการเปลี่ยนวิธีการบันทึกมูลค่าที่ดินนะคะจากเดิมที่มูล ที่มูลค่าที่ดินเราบันทึกด้วยราคาทุนนะคะเราเปลี่ยนมาเป็นบันทึกด้วยราคาต้นทุนทดแทนซึ่งประเมินโดยผู้ประเมินอิสระนะคะซึ่งทำให้ส่งผลให้มูลค่าที่ดินเนี่ยเพิ่มขึ้น สามพันหกร้อย กว่าล้านบาทนะคะแล้วก็ไปกระทบในส่วนของผู้ถือหุ้นอีก สามพันหกร้อย กว่าล้านบาทนะคะอันนี้เป็นสาระ สำคัญที่เปลี่ยนแปลงตัว มีการเปลี่ยนแปลงในงบการเงินนะคะ ก็ขอสรุป คร่าวๆดังนี้ค่ะ
ขอบคุณครับคุณดรุณีเชิญท่านผู้ถือหุ้นครับมีข้อคิดเห็นที่จะซักถามเพิ่มเติมไหมฮะวันนี้เชิญคุณสิริวัฒน์ครับ
กราบเรียนท่านประธานครับผมสิริวัฒน์วรเวชผู้คุณผู้ถือหุ้นอยากจะเรียนถามว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยเป็นค่าหัวเชื้อนี่ประมาณกี่พันล้านครับ และเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของต้นทุน ต้นทุนครับ
คุณดรุณีตอบได้ไหม
ค่ะเออระดับหัวน้ำเชื้อเนี่ยก็จะอยู่บวกลบนะคะอยู่ที่ สามพัน ล้านบวกลบนะคะประมาณการค่ะ
เอาเอาบวกหรือลบครับ
เออบวกค่ะ
บวกก็ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
บวกสามพัน กว่าล้านขึ้นไปค่ะ
สามพัน กว่ามันได้ตั้งแต่ สามพัน กับหนึ่งถึง สี่พัน นะครับ
ค่ะ สามพันสองร้อย ล้านขึ้นไปค่ะ
อ่า อันนี้พอจะ สามพันสองร้อย ล้านประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของต้นทุนขายครับ
ก็เอ่อประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เที่ยวที่แล้วคุยกันคุณวรารัตน์บอก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเที่ยวนี้ลดลง
เอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเทียบในกลุ่มผลิตภัณฑ์ตัวเองค่ะค่ะแต่ว่าถ้าดูจากต้นทุนขายโดยรวมนะคะ
ที่ที่ที่เป็นไอ้ concentrate
มันมีต้นทุนมีต้นทุนอื่นด้วยฮะ
ค่ะ
อ๋อโอเค
ถ้าโดยรวมมันก็แต่ถ้าเกิดเฉพาะตัวเขาเองเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ก็พูดง่ายว่าเราซื้อ concentrate จาก เป๊ปซี่โคลาไทยเทรดดิ้งคือ สามพันสองร้อย ล้าน นะครับอันนี้ธรรมดาประมาณ ประมาณนะท่านประธานครับผมต้องบอกว่าพอดีเราโชคดีอาจจะเป็นเพราะว่าเงินบาทมันแข็งด้วยนะครับ ถูกถูกไหมฮะโอเคดังนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงหรือไม่เกี่ยว
ต้องต้องเรียนอย่างนี้นะคะตัวราคาหัวน้ำเชื้อเนี่ยเอ่อเป็นราคาที่ fix เป็นบาทแล้วนะคะไม่มีผลกระทบจากตัวอัตราแลกเปลี่ยนค่ะ
อ๋อโอเค อ๋อ ขอบพระคุณครับท่านประธานที่ถามเพื่อตอกย้ำในสิ่งที่เมื่อกี้ผมได้พูดในวาระที่สองเพื่อให้ผู้ถือหุ้นพิจารณาครับขอบคุณครับ
คุณครับ มีไหมครับ ถ้าไม่มีนะฮะ ถ้าไม่มีก็ก็จะขอให้ เลขานุการบริษัทชี้แจงเกี่ยวกับการลงมติด้วยครับ
ค่ะเดี๋ยวก่อนชี้แจงพอดีจะขอประกาศผลวาระที่สองก่อนนะคะ
ประกาศผลวาระที่สองได้แล้วใช่ไหมฮะ
ได้แล้วค่ะ ค่ะ วาระที่สองนะคะรับทราบและให้ความเห็นชอบการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับสัญญาระหว่างบริษัทและเป๊ปซี่ผู้ถือหุ้นที่เข้าร่วมประชุมและผู้รับมอบฉันทะเพิ่มขึ้นในวาระนี้จำนวน สามล้านเก้าแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หุ้น รวมเป็นจำนวนคะแนนเสียงของผู้ถือหุ้นที่เข้าร่วมประชุมและผู้รับมอบฉันทะทั้งหมด สองร้อยยี่สิบแปดล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบสอง เสียง นะคะแล้วก็ในวาระนี้มีจำนวนคะแนนเสียงของผู้ถือหุ้นที่มีส่วนได้เสียที่ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนจำนวน หนึ่งร้อยสิบล้านสี่แสนหกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เสียงทำให้วาระนี้มีจำนวนคะแนนเสียงของผู้ถือหุ้นที่สามารถออกเสียงลงคะแนนได้จำนวน หนึ่งร้อยสิบแปดล้านสองแสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง เสียงค่ะ ผลคะแนนคือมีผู้ถือหุ้นลงคะแนนเสียงเห็นด้วย หนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบเอ็ด เสียงคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสี่หนึ่งเจ็ดเก้า ของจำนวนหุ้นทั้งหมดของผู้ถือหุ้นซึ่งมาประชุมและมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนน ผู้ถือหุ้นงดออกเสียงจำนวน หกแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อย เสียงคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดห้าแปดสองหนึ่ง ของจำนวนหุ้นทั้งหมดของผู้ถือหุ้นซึ่งมาประชุมและมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนน มีผู้ถือหุ้น ลงคะแนนไม่เห็นด้วยหนึ่งเสียงนะคะโดยบัตรเสียของวาระนี้คือหนึ่งร้อยเสียงค่ะ ค่ะสำหรับการลงมติในวาระที่สี่ อ๋อเดี๋ยวขอโทษนะคะเดี๋ยวขอสรุปนิดนึงคือในวาระนี้ ค่ะมติของประชุมในวาระที่สองนี้ที่ประชุมมีมติรับทราบและให้ความเห็นชอบการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับสัญญาระหว่างบริษัทและเป๊ปซี่ ด้วยคะแนนเสียงตามที่ ได้แจ้งนะคะ สำหรับวิธีการลงมติในวาระที่สี่ ขอความกรุณาให้ท่านผู้ถือหุ้นและผู้รับมอบฉันทะลงมติด้วยท่านผู้ถือหุ้นหรือผู้รับมอบฉันทะท่านใดไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียงก็ขอให้แสดงความจำนงในบัตรลงคะแนนเสียงและกรุณายกมือขึ้นเพื่อให้เจ้าหน้าที่จะได้ไปเก็บบัตรจากท่าน โดยมติในวาระนี้จะต้องได้รับการอนุมัติด้วยคะแนนเสียงข้างมากของผู้ถือหุ้นซึ่งมาประชุมและมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนค่ะ ค่ะ
ครับงั้นผมจะไปวาระที่ห้าเลยได้ไหมครับ วาระที่ห้า พิจารณาอนุมัติจัดสรรกำไรสะสมที่จัดสรรแล้วในส่วนของสำรองทั่วไปเป็นกำไรสะสมที่ยังไม่ได้จัดสรรจำนวนหนึ่ง ผมขอในวาระนี้ผมขอเชิญคุณสมชายบริสุทธิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารเป็นผู้นำเสนอรายละเอียดต่อที่ประชุมครับ
บริษัทจะดำเนินการนำจัดสรรกำไรสะสมที่จัดสรรแล้ว ในส่วนของสำรองทั่วไปจำนวน หนึ่งพัน ล้านบาท ให้เป็นกำไรสะสมที่ยังไม่ได้จัดสรรจำนวน หนึ่งพัน ล้านบาทเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานบัญชี ไอ เอฟ อาร์ เอส ซึ่งมีผลให้จำนวนกำไรสะสมที่ยังไม่ได้จัดสรรภายหลังจากการจ่ายเงินปันผล ตามรายละเอียดที่ปรากฏในวาระที่หกยังคงเป็นบวก คณะกรรมการบริษัทจึงเห็นสมควรเสนอให้ที่ประชุมผู้ถือหุ้นพิจารณาอนุมัติจัดสรรกำไรสะสมที่จัดสรรแล้ว ในส่วนของสำรองทั่วไปจำนวน หนึ่งพัน ล้านบาทให้เป็นกำไรสะสมที่ยังไม่ได้จัดสรรจำนวน หนึ่งพัน ล้านบาทครับ ขอให้คุณดารุณีช่วยนะครับ ชี้แจงหน่อยครับ
ขอบคุณนะคะก็สวัสดีผู้ถือหุ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องนี้เนี่ยขอเล่ารายละเอียดนะคะว่ามีความจำเป็นอย่างไรนะคะณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าห้าสามเนี่ยในบัญชีเราก็จะมีรายงานตัวสำรองทั่วไปเนี่ยคงเหลืออยู่ สี่พันแปดสิบเก้า ล้านบาทนะคะโดย สี่พันแปดสิบเก้า ล้านบาทเนี่ยมาจากการจัดสรรกำไรนะคะไปเป็นสำรองทั่วไปเนี่ยเริ่มในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะคะเพื่อมาเป็นทุนสำรองนะคะในการขยายกิจการซึ่งในการสำรองทุกครั้งเนี่ยเราก็จะได้รับการอนุมัติจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นนะคะ มาในวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าห้าสี่นะคะเนื่องจากมาตรฐานบัญชีฉบับที่สิบเก้าในเรื่องของผลประโยชน์ตอบแทนพนักงานนะคะมีผลบังคับใช้นะคะทำให้บริษัทต้องบันทึกภาระผูกพันผลประโยชน์พนักงานเนี่ยอาทิเช่นเงินเกษียณอายุนะคะเงินรางวัลพนักงานที่ทำงานกับบริษัทมานานนะคะเป็นหนี้สินของผลประโยชน์พนักงานแล้วก็อีกขาหนึ่งก็คือจะกระทบกับกำไรสะสมที่ไม่จัดสรรเนี่ย สุทธิแล้วนะคะจากที่มีสำรองไว้แล้วเนี่ยก็คือเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านบาทนะคะจากผลกระทบดังกล่าวเนี่ยก็จะทำให้ตัวกำไรสะสมเป็นอย่างนี้นะคะตัวยอดคงเหลือก่อนปรับปรุงเนี่ยเราจะมีตัว กำไรสะสมที่ยังไม่จัดสรรนะคะสี่ร้อยสามสิบล้านจากการปรับรายการนี้เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านจะทำให้กำไรสะสมยังไม่จัดสรรเนี่ยติดลบห้าร้อยสี่สิบสี่ล้านนะคะเพื่อไม่ให้กำไรสะสม ยังไม่จัดสรรติดลบนะคะก็เลย คณะกรรมการก็ได้พิจารณาแล้วจึงเห็นควรที่จะเสนอต่อที่ประชุมให้อนุมัติที่จะโอนจากตัวสำรองทั่วไปเพื่อมากลบตัว ยอดติดลบของกำไรยังไม่จัดสรรนะคะมูลค่า หนึ่งพัน ล้านบาทค่ะรายละเอียดเป็นดังนี้ค่ะ
ครับเชิญนะนี่เป็นเรื่องของเทคนิคการบัญชีนะฮะ มีข้อคิดเห็นไหมครับ ถ้าไม่มีข้อคิดเห็นหรือซักถาม ผมก็ขอให้เลขานุการบริษัทชี้แจงเกี่ยวกับการลงมตินะครับ
ค่ะขอความกรุณาท่านผู้ถือหุ้นและผู้รับมอบฉันทะช่วยลงมติด้วยค่ะท่านผู้ถือหุ้นหรือผู้รับมอบฉันทะท่านใดไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียงก็ขอให้แสดงความจำนงในบัตรลงคะแนนเสียงและกรุณายกขึ้นยกมือขึ้นเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้ไปเก็บบัตรจากท่านโดยมติในวาระนี้จะต้องได้รับการอนุมัติด้วยคะแนนเสียงข้างมากของผู้ถือหุ้นซึ่งมาประชุมและมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนน
ครับวาระ เดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างรอมตินะฮะ ผมขอไปวาระหกเลย เดี๋ยวของวาระสี่ได้ยัง
วาระ วาระสี่ ขอประกาศผลคะแนนวาระสี่ค่ะ พิจารณาอนุมัติงบดุลและงบกำไรขาดทุนรอบปีสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีไม่มีผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้นในวาระนี้นะคะรวมจำนวนคะแนนเสียงของผู้ถือหุ้นซึ่งที่เข้าร่วมประชุมและผู้รับมอบฉันทะทั้งหมด สองร้อยยี่สิบแปดล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบสอง เสียงค่ะ ผลของการลงคะแนนมีผู้ถือหุ้นลงคะแนนเสียงเห็นด้วย สองร้อยยี่สิบแปดล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบสอง เสียงคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยของจำนวนหุ้นทั้งหมดของผู้ถือหุ้นซึ่งมาประชุมและมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนจึงถือว่าที่ประชุมมีมติอนุมัติงบดุลและงบกำไรขาดทุนรอบปีสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ
ขอบคุณครับ งั้นผมขอไปวาระหกเลยนะครับพิจารณาอนุมัติการจ่ายเงินปันผลของบริษัทให้แก่ผู้ถือหุ้นขอเชิญคุณสมชายครับ
บริษัทมีกำไรสุทธิของกิจการสำหรับปี สองห้าห้าสาม จำนวน สี่ร้อยยี่สิบหกล้านเก้าแสนห้าหมื่นสาม พันเจ็ดร้อยสี่สิบหก บาท และไม่มียอดขาดทุนสะสม บริษัทจึงสามารถพิจารณาจ่ายปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้นได้ตาม ได้ตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติบริษัทมหาชนจำกัด สองห้าสามห้า รวมทั้งที่มีการแก้ไขเพิ่มเติม และตามข้อบังคับของบริษัทข้อ สามสิบแปด ซึ่งห้ามจ่ายเงินปันผลจากเงินประเภทอื่นๆนอกจากเงินกำไร โดยการจ่ายเงินปันผลให้แบ่งตามจำนวนหุ้นหุ้นละเท่าๆกัน นอกจากนี้ตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก แห่งพระราชบัญญัติบริษัทมหาชนจำกัด บริษัทต้องจัดสรรกำไรสุทธิประจำปีส่วนหนึ่งไว้เป็นทุนสำรองไม่น้อยกว่าร้อยละห้า ของกำไรสุทธิประจำปี หากด้วยยอด ยอดขาดทุนสะสมยกมาถ้ามีนะครับ จนกว่าทุนสำรองนี้จะมีจำนวนไม่น้อยกว่าร้อยละสิบของจุดของทุนจดทะเบียน ซึ่งในปี สองห้าห้าสาม บริษัทไม่จัดสรรกำไรสุทธิเป็นทุนสำรองตามกฎหมาย เนื่องจากบริษัทมีทุนสำรองครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนดแล้ว อันหนึ่ง บริษัทมีนโยบายจ่ายเงินปันผลในอัตราไม่ต่ำกว่าร้อยละสี่สิบของกำไรสุทธิ ของงบการเงินเฉพาะกิจการในแต่ละงวดบัญชี หลังจากหักสำรองตามกฎหมายและขาดทุนสะสม สะสมยกมาแล้วถ้ามีนะครับ ทั้งนี้การจ่ายเงินปันผลดังกล่าวจะขึ้นอยู่กับกระแสเงินสด แผนการลงทุน เงื่อนไขและข้อกำหนดในสัญญาต่างๆ ที่บริษัทผูกพันอยู่ รวมถึงความจำเป็นและความเหมาะสมอื่นๆในอนาคต คณะกรรมการบริษัทจึงเห็นสมควรที่ประชุม เสนอที่ประชุมผู้ถือหุ้นพิจารณาอนุมัติการจัดสรรกำไรจากผลการดำเนินงานปี สองห้าห้าสาม และการจ่ายเงินปันผลดังดังนี้ ไม่จัดสรรกำไรจากผลการดำเนินงานปี สองห้าห้าสาม เป็นทุนสำรองตามกฎหมาย เนื่องจากบริษัทมีทุนสำรองครบด้วย ครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ จ่ายเงินปันผลจากผลการดำเนินงาน สองห้าห้าสาม ให้แก่ผู้ถือหุ้นสามัญ ในอัตราหุ้นละ หนึ่งบาทยี่สิบห้า สตางค์ ซึ่งคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปด ของกำไรสุทธิประจำปี สองห้าห้าสาม โดยให้จ่ายจากกำไรสุทธิปี สองห้าห้าสาม และบริษัทได้กำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นที่มีสิทธิ์ได้รับเงินปันผลในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าห้าสี่ และรวบรวมรายชื่อตามมาตรา สอง ห้า ของพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ดูวิธีปิดสมุดทะเบียนพักการโอนหุ้นในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองห้าห้าสี่ และกำหนดจ่ายเงินปันผลในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าห้าสี่ นะครับ การจ่ายเงินปันผลในอัตราข้างต้นเป็นอัตราที่สอดคล้องกับนโยบายการจ่ายเงินปันผลของบริษัท และเป็นอัตราที่คณะกรรมการบริษัทพิจารณาเห็นว่าเหมาะสม สำหรับปีที่ผ่านมา ที่ประชุมผู้ถือหุ้นได้อนุมัติจ่ายเงินปันผลในอัตราหุ้นละสองบาทคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดสาม ของกำไรสุทธิประจำปี สองห้าห้าสอง
เชิญท่านผู้ถือหุ้นนะมีคำถามไหมครับ มีไหมครับ ขอความสั้นไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีผมขอให้ท่านเลขานุการบริษัทชี้แจงเกี่ยวกับการลงมติด้วยครับ
ค่ะขอความกรุณาท่านผู้ถือหุ้นและผู้รับมอบฉันทะช่วยลงมติด้วยนะคะท่านผู้ถือหุ้นหรือผู้รับมอบฉันทะท่านใดไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียงขอให้แสดงความจำนงในบัตรลงคะแนนเสียงและกรุณายกมือขึ้นค่ะเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้ไปเก็บบัตรจากท่านโดยมติในวาระนี้จะต้องได้รับการอนุมัติด้วยคะแนนเสียงข้างมากของผู้ถือหุ้นซึ่งมาประชุมและมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนน
ผลมติวาระห้าได้ยังครับ
ได้ ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วก็ออกมาเลยครับ
ค่ะ วาระที่ห้าพิจารณาอนุมัติจัดสรรกำไรสะสมที่จัดสรรแล้วในส่วนของสำรองทั่วไปเป็นกำไรสะสมที่ยังไม่ได้จัดสรรจำนวนหนึ่ง ผู้ถือหุ้นที่เข้าร่วมประชุมและผู้รับมอบฉันทะเพิ่มขึ้นในวาระนี้ไม่มีนะคะรวมคะแนนเสียงทั้งหมดของผู้ถือหุ้นที่เข้าร่วมประชุมและผู้รับมอบฉันทะทั้งหมด สองร้อยยี่สิบแปดล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบสอง เสียง ผลคะแนนมีผู้ถือหุ้นลงคะแนนเสียงเห็นด้วย สองร้อยยี่สิบแปดล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบสอง เสียงคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยของจำนวนหุ้นทั้งหมดของผู้ถือหุ้นซึ่งมาประชุมและมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนโดยไม่มีผู้ถือหุ้นไม่เห็นด้วยและงดออกเสียง มติในวาระนี้นะคะที่ประชุมมีมติอนุมัติจัดสรรกำไรสะสมที่จัดสรรแล้วในส่วนของสำรองทั่วไปเป็นกำไรสะสมที่ยังไม่ได้จัดสรรด้วยคะแนนเสียงตามที่เสนอค่ะ
ครับระหว่างรอมติวาระหกนะครับ ผมจะไปวาระที่เจ็ดเลยพิจารณาอนุมัติแก้ไขการแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับของบริษัท หมวดที่ห้าข้อสามสิบสองวงเล็บหนึ่งนะฮะ ผมขอเชิญเลขานุการบริษัทเป็นผู้นำเสนอรายละเอียดต่อที่ประชุมครับ
ค่ะเพื่อให้สอดคล้องตามที่มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดวงเล็บหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติบริษัทมหาชนจำกัดพ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบห้า รวมทั้งที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมกำหนดในเรื่องของมติของที่ประชุมผู้ถือหุ้นในกรณีปกติบริษัทจึงต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับของบริษัทหมวดที่ห้าในเรื่องการประชุมผู้ถือหุ้นข้อ สามสิบสอง วงเล็บหนึ่ง จากเดิม มติของที่ประชุม ผู้ถือหุ้นนั้นให้ประกอบด้วยคะแนนเสียงดังต่อไปนี้ หนึ่ง ในกรณีปกติให้ถือคะแนนเสียงข้างมากของผู้ถือหุ้นซึ่งมาประชุมและมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนโดยให้นับหุ้นเป็นเสียงหนึ่งถ้ามีคะแนนเสียงเท่ากันให้ประธานในที่ประชุมออกเสียงเพิ่มขึ้นอีกเสียงหนึ่งเป็นเสียงชี้ขาด โดยขอเปลี่ยนเป็น มติของที่ประชุมผู้ถือหุ้นนั้นให้ประกอบด้วยคะแนนเสียงดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่งในกรณีปกติให้ถือคะแนนเสียงข้างมากของผู้ถือหุ้นซึ่งมาประชุมและออกเสียงลงคะแนนโดยให้นับหุ้นเป็นเสียงหนึ่งถ้ามีคะแนนเสียงเท่ากันให้ประธานในที่ประชุมออกเสียงเพิ่มขึ้นอีกเสียงหนึ่งเป็นเสียงชี้ขาดส่วนวงเล็บสองยังคงเหมือนเดิมค่ะใน คือดังนี้นะคะในกรณีดังต่อไปนี้ให้ถือคะแนนเสียง ไม่น้อยกว่าสามในสี่ของจำนวนเสียงทั้งหมดของผู้ถือหุ้นซึ่งมาประชุมและมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนโดยให้นับหุ้นหนึ่งเป็นเสียงหนึ่งกการขายหรือโอนกิจการของบริษัททั้งหมดหรือบางส่วนที่สำคัญให้แก่บุคคลอื่นขอการซื้อหรือรับโอนกิจการของบริษัทอื่นหรือบริษัทเอกชนมาเป็นของบริษัท คการทำแก้ไขหรือเลิกสัญญาเกี่ยวกับการให้เช่ากิจการของบริษัททั้งหมดหรือบางส่วนที่สำคัญการมอบหมายให้บุคคลอื่นเข้าจัดการธุรกิจของบริษัทหรือการรวมกิจการกับบุคคลอื่นโดยมีวัตถุประสงค์จะแบ่งกำไรขาดทุนกัน โดยคณะกรรมการบริษัทเห็นสมควรเสนอให้ที่ประชุมผู้ถือหุ้นพิจารณาอนุมัติการแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับของบริษัทหมวดที่ห้าข้อสามสิบสองวงเล็บหนึ่งดังกล่าวค่ะ
ขอความคิดเห็น จากท่านผู้ถือหุ้นเลยครับ มีคำถามไหมครับมีข้อคิดเห็น เกี่ยวกับ เรื่องนี้นะฮะวาระนี้ ถ้าไม่มีผมก็ขอให้เลขานุการบริษัทชี้แจงเกี่ยวกับการลงมติเลยครับ
ค่ะขอความกรุณาท่านผู้ถือหุ้นและผู้รับมอบฉันทะลงมติด้วยค่ะ ท่านผู้ถือหุ้นหรือผู้รับมอบฉันทะท่านใดไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียงก็ขอให้แสดงความจำนงในบัตรลงคะแนนเสียงและกรุณายกมือขึ้นเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้ไปเก็บบัตรจากท่านโดยมติในวาระนี้จะต้องได้รับการอนุมัติด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่าสามในสี่ของจำนวนเสียงทั้งหมดของผู้ถือหุ้นซึ่งมาประชุมและมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนทั้งนี้เป็นไปตามมาตราสามสิบเอ็ดแห่งพระราชบัญญัติบริษัทมหาชนจำกัดพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า รวมทั้งที่มีการแก้ไขเพิ่มเติม
ครับรอมติมตินะฮะอยากจะ ถามว่าไอ้วาระที่แล้วมติได้ออกได้ไหมฮะ เสร็จหรือยัง มติวาระที่ที่หก
ยังไม่เสร็จเลยอ๋อได้แล้วค่ะค่ะสำหรับมติ คะแนนเสียงของวาระที่หก พิจารณาอนุมัติการจ่ายเงินปันผลและของบริษัทให้แก่ผู้ถือหุ้นไม่มีผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้นในวาระนี้รวมจำนวนคะแนนเสียงของผู้ถือหุ้นที่เข้าร่วมประชุมและผู้รับมอบฉันทะทั้งหมด สองร้อยยี่สิบแปดล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบสอง เสียง มีผู้ถือหุ้นลงคะแนนเสียงเห็นด้วย สองร้อยยี่สิบแปดล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบสอง เสียงคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยของจำนวนหุ้นทั้งหมดของผู้ถือ ของผู้ถือหุ้นซึ่งมาประชุมและมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนโดยไม่มีผู้ถือหุ้นลงคะแนนเสียงไม่เห็นด้วยและงดออกเสียงค่ะ
ก็เอกฉันท์นะฮะ ผมไปวาระที่แปดเลยนะครับพิจารณาอนุมัติค่าบำเหน็จกรรมการในวาระนี้ผมขอเชิญคุณสุจินต์หวังหลีกรรมการและกรรมการพิจารณาผลตอบแทนเป็นผู้นำเสนอรายละเอียดต่อที่ประชุมด้วยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ถือหุ้นที่เคารพครับ เงินบำเหน็จกรรมการที่เสนอให้ที่ประชุมพิจารณาในวันนี้นะครับได้การผ่านการพิจารณากลั่นกรองของคณะกรรมการพิจารณา ผลตอบแทนและคณะกรรมการบริษัทโดยมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาจากผลการดำเนินงานของบริษัท ประกอบกับปัจจัยต่างๆ ที่มีผลต่อการดำเนินงานของบริษัท โดยพิจารณาเงินบำเหน็จดังกล่าวให้เหมาะสมและสอดคล้องกับภาระหน้าที่และความรับผิดชอบของคณะกรรมการของบริษัทนะครับ คณะกรรมการบริษัทมีความเห็นเสนอให้ที่ประชุมพิจารณา อนุมัติดังนี้นะครับหนึ่ง จ่ายเงินบำเหน็จให้แก่กรรมการเป็นจำนวนเงินสิบแปดล้านบาท และเงินจำนวนดังกล่าวได้ตัดจากค่าใช้จ่ายในงบบัญชีกำไรขาดทุนของบริษัทแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สอง ค่าตอบแทนกรรมการ เห็นสมควรพิจารณา อนุมัติค่าตอบแทนคณะกรรมการในอัตราที่ได้อนุมัติไว้แล้วในการประชุมสามัญประจำปีผู้ถือหุ้นครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งประชุมไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และค่าตอบแทนอนุกรรมการคณะอื่นๆในอัตราเดิมที่ได้อนุมัติในการประชุมสามัญ ประจำปีผู้ถือหุ้นครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ
เชิญครับมีท่านผู้ถือหุ้นจะแสดงข้อคิดเห็นไหมครับ ไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีก็ขอให้ท่านเลขาชี้แจงเกี่ยวกับการลงมติด้วยครั้งครั้งครับ
ค่ะขอความกรุณาท่านผู้ถือหุ้นและผู้รับมอบฉันทะลงมติด้วยค่ะท่านผู้ถือหุ้น